สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดียามเย็นนะคะ ทุกคนจ้าขณะนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วเนาะจ้าทุกคนจ้าพี่หนูพามาเบิ่งนาจ้าพี่น้อง อันนี้เป็น ข้าวของอ่าหลานด้วยจ้าสาวเขากระโดน Channel นั่นนะจ้าทุกคนจ้านี่ค่ะ นี่ นะคะ นี่ อันนี่พี่หนูสิพาเบิ่งข้าวที่พี่หนูดำไปเนาะจ้ะเนาะ อ่ามันมันแล้งแหมจ้าทุกคน พอดำไปแล้วมันก็แล้งหัดแม่นบ่จ้าบัดนี้ตอนนี้มีน้ำมาแล้วจ้ะฝนตก เทลงมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ที่เห็นแดงๆก็เป็นหญ้าเด้อจ้ะฉีดยาละเดี๋ยวก็ตายแล้วจ้ะกำลังเริ่ม เริ่มตายแล้วเพราะว่าหญ้าพวกนี้บ่มีผลต่อข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ลงหมดจ้ะ นะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้นี่พี่หนูได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ในนี่จ้ะ ดังบัวเลยปลาคอยังไงบ่จ้ะทุกคนจ๋านะคะ นี่ คันแท้ก็พี่ชายถางให้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปพี่หนูสิพาย่างไปเบิ่งอีกจ้าทุกคนจ๋าชมทุ่งนายามมื้อแลงเนาะจ้าพี่น้องจ๋าพักจากเก็บเห็ดเนาะจ้าเอากับข้าวมาส่งแม่แล้วก็มาเบิ่งทุ่งนาอีกจักแป๊บหนึ่งเนาะจ้าทุกคนจ๋าไป นี่จ้าทุกคนจ๋าแล้วเบิ่งแน่นี่ น้ำใหม่กับน้ำเก่ามานำกันเห็นบ่จ้า แล้วเบิ่งแน่นี่ล่ะคือคันแท้พี่หนูขาดเนี่ยพี่หนูอยากปั้น เดี๋ยวรอให้ลูกมามาเฮ็ดให้จ้าทุกคนจ๋านี่จ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พี่น้องว่า หญ้าหลายหลาย แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ขึ้นดอกจ้าเดี๋ยวพี่หนูใส่ปุ๋ยก็ขึ้นหญ้าก็ขึ้นดอกจ้าบ่จ้านี่จ้า ข้ามไปบ่นี่เอา ปึ๊บ นี่ นะคะ ชมทุ่งนายามมื้อแลง หญ้าหลายอยู่เดี๋ยวก็ยุบแล้วจ้า บัดนี้ก็สิเหลือแต่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยที่ที่สำคัญคือหญ้าตัวเนี้ยจ้านี่นี่ แดงๆอะจ้าทุกคนจ้าเห็นบ่จ้า นั่นๆๆแดงๆใช่ละ หญ้ายอดแดงๆอะจ้ะ อันนี้สำคัญคือตายยากมาก แล้วมันสิปนข้าวจ้ะทุกคนจ้าอันนี้ละต้องกำจัดมันจ้ะ ไปฉีดบ่ตายต้องฉีดสองรอบจั่งสิจั่งสิได้จ้ะทุกคน นะคะซึ่งพี่หนูก็เตรียมยาซื้อยาซื้อปุ๋ยมาไว้แล้วล่ะจ้ะ นะคะ บิ่งนี้บ่มีน้ำเป็นหยังวะติ คันแท้ขาดเลิกเลิกจ้ะ ข้าวสาวเขาก็โดน Channel งามเลยจ้ะทุกคนพุ่น พวกนี้งาม แต่ว่าสองบิ่งท้ายนั่นบ่งามมันงามอยู่สามบิ่งนี่ แต่ของพี่หนูนั่นหญ้าหลายนี่เห็นบ่ โอ้ย แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง บ่ได้สามว่าสิสามก็บ่ได้สามจ้ะบิ่งนี่เพราะว่า มันจอดกันแล้ว <laughs> <laughs> นะคะ นี่จ้าทุกคนจ้า บ่ได้เอาขากล้องมานำเด้อจ้าถือเอาจ้าพี่น้อง ถ้างอแงก็กราบประทานอภัยนะคะ พามาชม บิ่งนายามมื้อแลงนะจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเบิ่ง อ่า ตรงที่สามไว้ท้ายๆนะจ๊ะมันเป็นจั่งใด เนาะเดี๋ยวเราจะค่อยคืนบ้านกันจ้ะทุกคน นะคะ พี่หนูอยากปิดคันแท้มันเหลือจักครึ่งหนึ่งอะจ้ะ พอ มันอันนี้พอมันได้ เบิ่งแหน่บิ่งนี่ <laughs> เบิ่งแหน่ทุกคนจ้ะ บ่มีน้ำจักเม็ดเบิ่งมันขาดดู พี่น้องเบิ่งคันแท้พี่หนูขาดดูจ้ะเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ออกจนว่าหมดทุกเม็ดน้ำน่ะ โอ้ยตรงปลา มีปลาบ่บุ คือสิบ่ทันได้มีปลาดอกจ้ะนี่ นี่จ้ะ พ่อเลาตรงไว้ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าต้องได้กิน <laughs> จ้ะนี่ พู้นเดี๋ยวพี่หนูย่างไปอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิได้โง่กลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้าไปสุดท้ายพี่หนู มีแต่หญ้าจ้ะพี่น้องเลยเบิ่งแหน่ นี่พี่หนูมาขุดคันแท้ขุดแจๆมันแล้วพี่หนูก็ดำไว้แม่นบ่ <laughs> ข้าวงามอยู่จ้ะพี่น้อง นะคะ นี่ถึงบิ่งสุดท้ายแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ หญ้าหลาย นะหญ้าหมู่นี้เดี๋ยวก็ สิยุบจ้ะเดี๋ยวสิยุบแล้วข้าวก็สิขึ้นแล้วจ้ะบัดนี้ หญ้าหลาย นี่จ้ะ เบิ่งคันแท้พี่หนูนี่เป็นหยังนี่อันนี้ก็จางปางอยู่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยอันอยากปั่นพี่น้องเอ้ย มีคนมาปั่นให้ รอลูกอย่างเดียว เฮ็ดเองบ่ได้ดอกจ้ะ บ่มีปัญญา นี่จ้ะทุกคน นะคะ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปจอบเบิ่งไร่เบิ่งนายามมื้อแลงนะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ไปจ้าทุกคนจ้าไปบ้านนำกันจ้า <laughs> ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า